ครับ สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ กินยา จะเข้านอนแล้วนะครับ ก็เป็นคืนเป็นวันที่ 3 ของการฉีดวัคซีนนะครับ <laughs> ก็ ปกตินะครับ ไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่ แสดงว่าร่างกายเราแข็งแรงนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี 3 วันแล้วนะครับ เข็มแรกผ่านไป เข็มที่ 2 ก็อีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ คุณหมอทีมงานที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ สามเสนดูแลผู้เป็นอย่างดีเลยนี่ครับ ที่นอนของคนจนๆ <laughs> ก็จะมีน้องแมวเยอะหน่อย ยังไงโอ้ยทับทีม ทีม <laughs> นี่ครับก็นอนกับน้องแมว นี่ทับทีม ทับทีมว่าไงลูก ทับทีมว่าไงลูกมาเลยใครจะมามั่ง นอนสบายๆนะครับ <laughs> ก็เป็นคนขี้หนาวไม่ค่อยร้อนนะครับแอร์ไม่ค่อยเปิดพี่เชนมาศมาเร็วใครจะมานอนกับแม่มาเลย วันนี้ ดูดีขึ้นกว่าเมื่อ2 วันแรกนะครับ มาเลยใครจะมานอนมาเลยจบกัน อย่าตีกันนะ <laughs> บางทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแย่งที่นอนกันนี่วิเชียรมาศเป็นผู้ชาย นี่ทับทิมผู้หญิง ชอบมานอนตรงนี้อันนี้วิเชียรมาศด้วยจูแม่เหรอ โอ้ยหายใจไม่ออก <laughs> FC เป็นไงโอ้ยเดี๋ยวแม่นะแม่หายใจไม่ออก <laughs> ชอบนอนตรงหว่างคอเนี่ยฮะฮะ ที่อื่นไม่มีนอนเหรอใครนี่ใครมาโอ้ยเดี๋ยวออกก่อนโอ้ยเจ็บคอ อ้อนใครอะ <coughs> เดี๋ยว นี่เขาเตรียมจองที่นอนกันแล้วนะครับ ตอนนี้ในห้องมีประมาณ 25 ตัว นอกห้องตอนนี้ตัวเล็กนะฮะอยู่ในกรงนะฮะฉีดวัคซีน ยังไม่ครบ 3 เข็มนะฮะสิ้นเดือนนี้คงเอาเข้ามาข้างในนะครับก็จะมีชาขาวชานมชาโคชารามิงชามะลินะฮะต้นตระกูลชาวันนี้ครูชาไทยมานะครับก็มาเลี้ยงน้องๆ <laughs> นี่นะครับห้องพี่อุ๊บก็ไม่มีอะไรเสื้อผ้าเยอะอยู่ง่ายๆนะครับถามว่าทำไมไม่ซื้อบ้านบ้านมีอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อยู่ที่นี่มันสบายใจดีนะครับอยู่มาต้อง ปี 2536 นะเพราะอยู่ก็มีคนออกค่าบ้านให้นะครับเจ้านายนะฮะถ้าไม่เอาเจ้านายออกค่าบ้านให้ มีคนก็มาเอ๊ะถ้ามีเงินทำไมไม่ซื้อบ้านก็ชอบอยู่แบบนี้นะครับก็พอใจที่จะอยู่ <laughs> ก็มีความสุขนะครับจะนอนหรูหรือนอนในรูสุดท้ายก็นอนในโรงเช่นกัน เอามาไงลุงวะ ชุดนอนพี่อุ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเขานอนกันนะฮะก็จะมีความสุขตอนเวลาเนี่ยเดี๋ยวก็เปิดดูข่าวดูหนังดูอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับ ช่วงนี้จะ ลุกขึ้นมา ฉี่บ่อยนี่เจ้าสัวว่าไงเจ้าสัวช่วงนี้ฉี่บ่อยเจ้าสัวเจ้าสัวนี่เป็นพี่ชายทับทิมเนี่ยเป็นพี่น้องกันคู่นี้เป็นพี่น้องกันแต่เป็นลูกครึ่ง พี่น้องกันเจ้าสัวเจ้าสัวว่าไง จุ่มแม่เหรอเจ้าสัวผู้ชายทับทิมผู้หญิงว่าไงจองที่กันละหาที่นอนกันนะหนึ่งลูกงัวไข่ส้ม นะครับนี่ใครเอ่ย นี่ใครวะ <laughs> วิเชียรมาศแสบครับ ก็ เดี๋ยวจะมีการเปิดสอนนะฮะเดินแบบออนไลน์นะครับน่าจะเดือนหน้ากรกฎาคมนะครับทุกวันเสาร์นะครับสมัครมาได้นะครับก็เดิน สอนโดยครูอุ๊บครูชาไทยดรคณบดีดรสุรินทร์เมธานีลูกชายคุณสมบัติเมธานีนะครับสมัครมาได้เดี๋ยวรายละเอียด inbox คุยกันได้นะครับก็ทุกวันเสาร์นะครับจะสอนนะฮะสอนเดินแบบเพราะว่า เราต้องรออีกนานก็เลยสอนออนไลน์เลยสมัครมาได้เพราะว่าลงข่าวเรื่องครูชาไทยวันนี้ลงนักข่าวมีคนสอบถามเรื่องสถาบันสอนเดินแบบการแสดงอุ๊บโมเดลไทยแลนด์นะครับก็ลูกศิษย์ตอนนี้ประมาณ200คนนะครับสอนที่ Happy Land Center ชั้น3นะห้องเฮิงสวยอากาศดีเลยนะครับตอนนี้ยังสอนไม่ได้นะครับก็เลยตกลงคุยกับดร.สุรินทร์เมธานีครูชาไทยว่าเราจะสอนออนไลน์นะครับ FC เป็นไงบ้างตอนนี้อากาศกรุงเทพแถวบางกะปิ2วันฝนไม่ตกเลยนะอากาศสบายๆที่พี่อุ๊บอยู่คอนโดชั้นล่างก็จะมีลมถ่ายเทข้างหน้ามันเป็นช่องว่างนะครับ ครับ น้องๆเขาก็เริ่มจะหลับกันแล้วนะครับพรุ่งนี้นัดดร.สุรินทร์ไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูที่สะพานควายนะฮะแล้วมันมีไอ้ขนมอะไรนะน้ำแข็งใสรากบัวใส่น้ำกะทิสดนะฮะอร่อยมากนะครับแต่พรุ่งนี้จะถ่ายรูปมาฝากนะ แต่พักก็นอนตาปือแล้ว <laughs> ตาปือแล้วว่าไงเนี่ยมากันเต็มแล้วว่าใครจะมานอนนี่ลุงงัวจองแล้วเหรอลุงงัวจองแล้วฮะ นี่มานี่ฝ้ายขาว นี่สองแม่ลูก ดำดำเป็นลูกขาว เนี่ยลูกเขาสองตัวเลยน่ะฝ้ายขาวทองดำทองขาวจักรแลน จักรแลน เจ้าสัว เจ้าสัว ครับ นี่ อันนี้ลูกงัวเจ้าตรงนี้เหรอลูกฮะ ตัวนี้มาแต่น้อยเลยแมวข้างถนน ตรงโรงพยาบาลเวชธานีดร.สุรินทร์เอามาให้ มาเนี่ยเกือบตาย หมดไปหลายหมื่นเลยเนี่ยหมอบอกว่าไม่รอดแน่ยื้อความตายจนได้เนี่ยเก่งมากเลย ฝาแฝด ครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe กำลังใจอุ๊บวิริยะค่ะช่องอุ๊บ Channel นะครับอุ๊บวิริยะ Channel ขอบคุณครับสวัสดีครับ เห็นในห้องนะ ห้องนอนสบายๆครับนอนเขาก็จะนอนไปทั่วเลย ไม่มีสมบัติอะไรหรอกครับ มี <laughs> แต่เสื้อผ้าและทอง <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ